ครับนี่ก็เป็นอีกทีมงานหนึ่งครับอีกทีมงานหนึ่งที่มาร่วมด้วยช่วยกันครับร่วมด้วย ซอยๆกันครับกับ การต่อต้านโรคไวรัสคือ โควิด-19 สายพันธุ์ใหม่น้ำสายพันธุ์เก่านะครับ ก็ร่วมด้วยช่วยกันทั้ง พระอาจารย์ครับทั้งพระอาจารย์แล้วก็ ผู้ใหญ่ครับผู้ใหญ่เพิ่นก็พอดีเพิ่นจังหวะเพิ่นผ่านมาเพิ่นก็มาซอยเบิ่งซอยครับ แล้วก็ ทีมงานของปอติ๊กตึ้งครับผมทีมงานของปอติ๊กตึ้งก็ได้ร่วมด้วยช่วยกันครับ เราอองค่ากัน ลง YouTube นะครับ YouTube คนนำความดีเราต้องสนับสนุนโอ้โหรองเท้าเว้ย ระวังใส่นี่ก็ใส่บูทอะไรมันดีกว่า
ใส่บูดีกว่า
เนาะพูดถึงอ่ะต้องมีชุดเดี๋ยว
ถ้าผมบ่มีเด้ต้องเอาที่ไหน
ดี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  เฮ้ยตายแล้วกูไม่ได้หลับเลยนอนแล้ว โอ้กระเสือกระเซิงเลย หันมาหน่อยเด้หันมาหน่อยเด้จ้าเอ๋เลยเด้ ตายแล้วไม่จ้าเอ๋เลยไม่ได้ออก YouTube ได้อย่างเงี้ยกระเสือกระเซิงเลย โอ้หนาใหญ่เต็มจอเลยวะ ครับผมอันนี้คือการ ขาเสื้อครับขาเสื้อพ่นขาเสื้อเลยครับผม นี่ครับ ทีมงานของน้องเขา วาย <laughs> ตายแล้ว ตายแล้วตายแล้ว เหยียบไทยผู้สาว แล้วบ้านนี่แล้วนี่เปิดได้ข้างหลังนี่ไปเลย
คนจะข้างหน้านะครับ
นี่บ้านหลังนี่ บ้านหลังนี่เข้าไปโลดเข้าไปโลดครับ แค่นี้ละแค่บ้านหลังนี้แล้วก็ ในบ้านเขาบ่ได้หรอกเด็กน้อยอยู่
เด็กน้อยอยู่ในบ้าน
ไม่ต้องเข้านี่ไม่ต้องเข้าหรอก
ถุงยาง
อันนี้ไม่ต้องอันนี้ไม่ต้องเด็กน้อย นี่เด็กน้อย เอาผู้ใหญ่โอ้ดีครับ ตามผลงานเลยยังไงเนี่ย
ครับ
โอเคโอเคครับขอบคุณขอบคุณขอบคุณมากๆ หลายๆองค์กรครับหลายๆองค์กรช่วยกันครับช่วงนี้เป็น
อันนี้คอยดูนะคอยถึงจุดทำแถวนะ
ที่มันต้องช่วยกัน ครับผมนี่ครับ
ต้องคอย
เขาพ่นหน้าบ้านในเพิ่นน่ะนะ
พ้นแล้วพ้นแล้วพ้นแล้วเหลือทั้งพุ่นเหลือร้านค้าพุ่น
นี่เด้บ้านนี้เด้
เดี๋ยวบ้านไอ้เอล้านหลังเดียว
เหลือเอ๊ะ
บ้านแพงเด้
อ๋อ
อาหาร
เดี๋ยวไปไหนก็ได้พักนึงกันนึง
พักกัน
โอ้ยแต่พอตูดกัน
เพื่อนพัก
รู้เลยว่าโอ้โหร้อนจริง
ว่าได้ โอ้ย
สุดอะไรที่อาจารย์ให้มาสุดนี่เหรอ
อาจารย์สองชุดแล้วก็น้องให้มาอีกสองชุด
วะเนี่ยสุดนี่นะโอ้แน่นอนแน่นอนเลย
มันต้องมาแล้ว
ตอนเนี้ย
โอเคครับ
ขนาดเป็น
สนับสนุนอยู่ สนับสนุนชุดนะ ว่าจะมอบให้จากไอ้มูลนิธิของไอ้บางแพเขา ขาด
เดี๋ยวหาสปอนเซอร์มาให้ปะเดี๋ยวหาสปอนเซอร์
พอเสื้อกันฝนบางๆก็ยัง
สนับสนุนชุด
โอ้ยร้อน
เต็มเว้ย
คนทำความดีอะต้องอันนั้นอยู่แล้วโอ้ยเราไปทำเองอะ ตายขนาดปกติก็ยังพอแรงแล้ว
คือว่าตัว พอเห็นปุ๊บ พวกที่ให้นั่นแหละหมดอ่ะ ครับ
บ้านนู้นหน่อยเหมือนกัน บ้านสาวบ้านสาว เดี๋ยวพักก่อนพักก่อนเหนื่อยเหนื่อย โอ้เครื่องไม้เครื่องมือเพื่อนพร้อมนี่ครับผม สนับสนุนด้วยพระเอี้ยวัดทำแพ้วปอดิกตึงจุดทำแพ้วครับผม นี่เลยครับซอยๆกันครับ
อับเลย
เดี๋ยวเอาบ้านไม่ขอกเอาไว้
ครับผมหลังนี้เราก็ไปเลยนะ
แต่น่ะเดี๋ยวบ้านไอ้นี้แน่นน้อยกว่า
เดี๋ยวเราไปฉีดข้างในบ้านตัวมาก่อน ไอ้ตรงบ้านอย่างนี้ทีหลังแล้ว เดี๋ยวให้ลง
ไม่งั้นดอกเพราะตัวว่าไปทั่วนะมันประกาศมาด้วย
แล้วบ้านมุ่นเป็นไง
ไอ้หมู่พูดกำลัง
ไป
พิจารณาอยู่รอไอ้ผลตรวจที่ไอ้นั่นดูไทม์ไลน์ ไอ้เล่าของไอ้บ้าน ที่ปัญหาตอนนี้คนยังไม่ได้เพราะผู้ป่วยยังอยู่หนำอยู่
เอาเมื่อคืนเห็นมาครับคนอยู่แล้ว
ก็ยังบ่รู้ว่าเขาได้เตียงว่าเขาไม่ได้เตียงเขาก็ต้องกลับมา จะไปจะฟ้าวนะเดี๋ยวรอสุดของนั่นออกเลยนะ
สุดยอดแล้วครับผู้เนี่ยสุดยอดแล้ว
สู้ๆพี่น้อง
สุดยอดแล้วครับติดตามได้แล้วครับ FC ติดตามได้เลยเราลงแรงนี่เลย นี่ครับ
โหเราแดดร้อนๆตอนนี้
เอามาเปิดประตูบ้านให้
ไหนบองเขาเด็กน้อยอ๋อนี่เดี๋ยวอันนี้มันเขาทั้งพุ่นเขาทั้งประตูใหญ่
บ้านนี้กับไม้อะ
เดี๋ยวเขาทั้งสุด
เปิดแล้ว
เขาทั้งประตูใหญ่ประตูนี่เขาเปิดเพื่อขายของเขา
บอกว่าถึงประตูคุณ
บอกประตูนี่เขาเปิดให้แต่ผู้ใหญ่เข้าผู้เดียว นั่นแหละ <laughs> หันหลังครับ ยกกินเขากินปลายังเนี่ย
เดี๋ยวเอาถือของมาแล้ว
อ๋อว่าภาษากับ
นี่ไปพูดไหนกันมากกว่าแล้วเนี่ย
ผู้ใหญ่แล้ว
ก็ตั้งแต่ไอ้บ้านไอ้นครอ่ะมาบ้านนี้ไม่รีวันแล้วก็มานี่ก่อนแล้วก็เขาไหว้แล้วก็ออกไปเลย
นั่นนะ
ว่าบ่ได้กินจะให้ผู้ใหญ่เลี้ยงซั่นเด้เจ้านี่ ผู้ใหญ่อุตส่าห์มาพอดีเลย
ว่ามึงโทรหาบ่เป็นเลย
สี่กล่อง <laughs> ผู้ใหญ่ต้องเป็นสปอนเซอร์เลี้ยงเขาพระเพิ่นฉันมาได้เพราะมันเลยอันนั้นแล้ว <laughs> โอ้
ทำมาฉันได้ตลอด
อย่าเด้อโยมอย่าว่าเด้อ นั่นเปิดแล้วเห็นบ่น่ะ
เขานี่ก็ได้
เอาเดี๋ยวเปิดประตูไว้เดี๋ยวเขา
เก็บ ประตูไว้เลย
จะพ่นยาให้เปิดเลยก่อน
ไม่เดี๋ยวผมพ่นก่อนสองหลังแล้วเราจะได้เข้าหมู่บ้าน
พ่นแค่หน้าร้านเนี่ยหน้าร้านค้าแล้วก็หลังนี้
เลาะจังเลาะจัง เลาะจังเลย
โอ้ ถุงอันไหนได้ก็บ่อยู่ด้วยเนี่ย
ของฝรั่งที่ไหนอ่ะ ใครอ่ะ
หมวก
หมวก
ขา
เดี๋ยวก็ฉีดให้เดี๋ยวก็ฉีดให้
เต็มเลยกันเลย
ฝรั่งที่ไหนมา
โอ้ <laughs> น่า
ไปคุณมันหูกันหมดแล้วไม่ได้หูแค่
ยัง
รอผลอีกหลายคน
ครับ ถ้าไปเจออยู่ไสก็ซอยสนับสนุนครับ FC ถ้าไปเห็นก็ สนับสนุนเรื่องเอ็มร้อยครับเอ็มร้อยเครื่องดื่มต่างๆครับผม น้ำแข็งเพราะว่าจะเป็นน้ำแข็งเป็นน้ำเปล่าเพราะว่าทีมงานนี่เพิ่นเมื่อย ก็ซอยเหลือกันได้ครับ ครับผมสุดท้ายท้ายสุดนี่ก็ขอบคุณทีมงานปอเต็กตึ้งครับผมขอบคุณ FC ต่างๆที่ซอยสนับสนุนซื้อน้ำยาครับผมคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับผม
โอเค